ลงมานาสองแล้วก็เปลี่ยนร่างสอง
ใส่หน้ากาก
อ่ะพออีก
แต่ตีก่อนได้
สอง
ไปไหน
หน้ากากหน้ากาก
สิบสาม
เชิญ
จัว
สามร้อยสองรอบไอ้สองร้อยห้าสิบสองรอบ
ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วไร
ใช้เลยก็ได้
เกม
ผ่าน
เชิญจั่ว
เชี่ยมันตั้งก่อน
ถ้าไม่มีมานาสอง
เหี้ยตอนตอนนันจะโมไปแต่ก่อนนันจะโมเหี้ย
เริ่มก่อนเริ่มหลังใครได้เปรียบก่อน
มึงต้องใส่รากฐาน
แล้วแต่
โอ้
ทิ้งมือหนึ่งใบ
โห ของดีกูอยู่ในนี่หมดเลย
ไล่ครับ
รากฐานแต่ว่าไม่ไม่นับเทค
มันบอกว่า
เทคแดง
จั่วสองแล้วก็ถ้ามีคิริเนะอยู่
ไอ้เหี้ยเนี่ยแพ้เลย
ยอมแพ้ ยืนขึ้นหน้าแบบกดยอมแพ้เลยฮะ
มันจะจั่วตามคิริเนะที่มีคอสสี่ขึ้นไป
ใส่ลิงร่างสองแล้วปะ
แล้ว
ไม่ใส่
มึงชนะแน่
งานโดนก่อน
สัตว์
ยังไม่ได้เลย
ลืมด้วยดีด้วยดี ไม่ได้เล่นนาน
ดีดี
ไอ้
เอากูใส่
และไอ้นั่นไอ้เกสาม
เท่าไหร่นะ
สิบห้า
มันปะ
สิบห้า
เกสาม
ไม่พอ
ไม่เกินสามมันปิดเฉยๆ
ปิดหน้าคือแบบปิดหน้าปะ
ปิดเทคแดงใช่
ก็คือตีได้รอบเดียว
แต่ลิงก็เสร็จได้อยู่ดี
อ๋อ อ๋อ แต่ไอ้นั่นมันไม่รับเลย
ไม่ลิงเสิร์ชไม่ได้ ลิงเสิร์ชไม่ได้ เทคแดงหาย
โชว์เกตสามสองใบ
ลบไปเลยเหรอ
เปิดท็อป
ใช่
นึกว่าห้ามใช้เฉย
ลง
ไม่
คิริเนะจะเล่นเล่นยากกว่าจิ้งจอกมรกต
บิด บิดคือหายไปเลยอะลบทิ้งอะ
มัง
ว่าจิ้งจอกมัน
ก็คือถ้าเล่นเทคแดง
เสิร์ชล่างเสิร์ช
ใช่ไม่จำกัดเกรด
ปิดไอ้นี่ไปเลย
ขึ้นมาเลย
ไม่งั้นคิดว่าวาก็ใช้ไม่ได้
ๆที่บอกมันต้องยืนดู active
ไอ้ไอ้เทียนี่ก็ต้องยิงลิงบอกว่าต้องมีตัว active
ไม่มัน มันต้องยืน active ทั้งคู่อะ
อ๋อ
คิแวนพลังข้าง
คิดว่าวาปรับไอ้นี่ได้
จั่วก่อนก็ได้แล้วปกติจะจั่ว
โอเวอร์หนึ่ง น่ะ
แต่หน้ากาก
ได้แล้วโอเวอร์
แต่หน้ากากอะ
หน้ากาก
ตัว
เสียตีได้อะ
แล้วก็ชี้มันต้องอีกยูป่ะ
เทคแดงตีไม่ได้ก็ที่มันดีกับยีราฟ
เออ
ลาวเลยไอ้
คือไม่ได้ห้ามปิด
เฮ้ย พวกมึง พวกมึงหาว่าเขาโอเวอร์ไม่ออกไม่ได้แล้วนะเว้ย
ชาโซอะ
ครั้งเดียวในรอบร้อยปี
เนี่ยออกแล้ว ออกแดมแรกเลย
ไม่ช่วยเฮียอะไรไป
อุ้ยร้อยล้าน
เชโดตีแวนไม่ได้ว่ะตีข้าง
เพราะอะไรวะข้างอ่ะ
เออมานะมานะโอ้เว้ย
ต่อไป
สิบ
เขา
สามยี่สิบสาม
ไอ้เฮียเกินยี่ยี่สามกูไม่คุยกับมึงแล้ว
วันได้ trigger ลูกหนึ่งผ่าน
เอาเรียกมา
อันที่จริงชอบ
เฮ้ยพวกคุณล้อเขาไม่ได้แล้วนะ
เอาเริ่มก่อน
เริ่มก่อนนะเริ่มก่อน
วันนี้เขาไม่ออกโอเวอร์เนี่ยเขาออกแล้ว
โอ้โห
กูเหนื่อยเลยกู
ออก dam แรกด้วยสุดยอด
โอ้โหกูเศร้ากูเศร้ากูเห็นแล้วแบบเปิด
จะตุยเอาไอ้เหี้ย
เออเล่นได้
บอกว่าเออข้างหน้าดีแล้ว
อ๋อร่างสามร่างชิลลี่บอสซัมอันอันนั้นร่างล็อกไม่ให้ไม่ให้ร่าง
เริ่มก่อนเชิญนะครับเชิญเลยเชิญเล
เอ๊ะ
ยตีเลย
เลือกได้หนึ่งอย่างระหว่างจั่วหรือ เอ่อ
ยืนไปเท่าไหร่อ่ะ
อ่าเลือกได้หนึ่งอย่างระหว่างจั่ว
สองเก้าสื่อ
โอเวอร์เดสเตอร์
หรือหงายฟรีปกติจะเลือกหงายฟรีมากกว่าเพราะว่าจั่ว
ตอนแรกอ่ะ พอเจอฟิสเซอร์กูจะเปลี่ยนแล้วเป็นในนั่นแล้วที่โบราณเลย
เออ ไป เอ่อสิบสองสิบเจ็ดสิบเจ็ดเดี๋ยวนะ
ทิ้ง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 เจอเจอเจอ
ทำอะไรได้อะล่ะ
อะไรร้านนี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
ตีบวกห้าพันแค่นั้นแหละ
อ่ะ
ไม่มีลูกเล่นเลยเลย
สิบเจ็ด
เขียว
หนึ่งเจ็ดตีแวนแวนยืมหมื่นต้องโดนว่ะ
What
พลัง พลัง พลังแวนแหละ จั่วบรรยากาศง่ายๆหน่อย
เออแบบไอ้สลิปแบบนี้ก็ดีเนาะ
เหรอ สองหมื่น
เออมาใช้กับ
สอง
ถอด
ไฟเตอร์
หมื่น
โซมึงก็ไปอยู่ดีแหละ
อย่าง
อืม
อ๋อสกิลหมด
ห้าพัน
เออ
ฮะตีได้เหรออ๋ออิคิโกะ
ไม่เป็นไรมีเทลมาแล้ว
จั่ว
เล่นได้อยู่
ทิ้งมือหนึ่งใบ
อืม
ลงมาไลท์
นี่ดวงดีจังวะเนี่ยไอจีโกะ
ตอนเนี้ย condition ของ deck มัน
โชว์เกรด
ฮะ
คือต้องรีบฆ่าเด็ก
สามสามใบ
ดีจังวะเนี่ยไอจีโกะขึ้นด้วย
โจหนึ่ง
อะไรคุกกี้แสงชัย
เชี่ย
ลงลง
ไปไหนวะ
อ่ะ
เย้
แล้วก็บาสสองครับ ช่วงเวลาแห่งทันสวรรค์ได้มาถึงแล้วตัวสองใบ พลังแม่มดบวกห้าพัน
พยายามฆ่า
อืม
ทำให้มันเร็วไม่งั้นถ้าแปลงร่างสองมาพี่ก็ตายได้อยู่
ข้าง
อืม
คนเก่ง
ข้าง
ไอ้เหี้ยเวลีน่าตายต่อได้ต่อ
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นลงอะไรมาตายหมด
เชี่ยทำไม
อย่างน้อยก็ชะลอเกมได้อะนิดนึง อ่ะ แวนตี
ปล่อย ทิ้งมา
โชว์มาโชว์
เฮ้ย
สองใบ ทิ้งไปไหนดีวะ เสียดายทั้งคู่
เยี่ยม
ทิ้งมือหนึ่งใบ สแตนข้างพลังหมื่น
ไม่มีแค่สามใบเหรอเลย
หมื่นสองหมื่น
อีกตัวหนึ่ง
หมื่นสาม
อยู่ในตลาดอะ
หมื่นแปด
F มาร้อยห้า
ว่าไม่มี
ตีข้างเนี่ย
ไม่ไม่กล้าเอาของเพื่อนมึงให้ยืมเลย
สองหมื่นสามแวน
น้องป้าเสียแกทะเลาะกันอีก
สองหมื่นห้า
ส่วนมากของเก่ง
ผ่าน
ผมจะขึ้นมือเยอะไป
มันโยนขนมปังสองใบ
ไป
บ้องหนึ่ง เอาเวลีน่าขึ้นมือ
มันก็เก็บได้แต่ไวลีน่านั่นแหละ
มันก็เล่นแค่นี้
เก็บได้อยู่ตัวเดียว
อ๋อลิงมันอยู่หน้านี่หว่า
กูจีเก่า
ต่อด้วยเปปเปอร์ใช่ไหม
สกิลแวนทิ้งมือหนึ่ง
เนี่ย
ถ้าตามคอนเซ็ปต์ตอนเนี้ย ถ้ามึงเริ่มหลังก็เป็นเป
ใช่
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งด้วยนี่
ปเปอร์
ใช่จัดให้
คิดท่าเดียวกับกูเลยมีอยู่ท่าเดียวเท่านั้น
ทางที่ใช้การ
เปปเปอร์ดีโวไออีโว
แหละ ไม่น่าใส่มา
ไม่เห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นรอบที่แล้ว เห็นแผ่นอีโวอยู่
ไม่แต่มีเป๊ปไหมไอ้อีกเรื่อง
หืมเคาน์เตอร์บาร์ทำไมวะนี่ใช้สกิลแวนทิ้งมือ
เออใช่มีเปปเปอร์ไหมหรือนันไหมนันก็ดีนะ
ก็เห็นใช้เทคไปเนี่ย
ใช้เทคคนนี้ไม่ไม่ทิ้งคนนี้ สกิลที่บอกว่าทิ้งมือหนึ่งใบเอาเกรดศูนย์หนึ่งใบลง
ผ่าน
อ๋อ
มา
กูก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะแต่กูอยากให้มึงนันมากเลยอ่ะ
ก็ทิ้งคนนี้เอา
เฮ้ย
อีนี่มา
เออ
แล้วพี่มีไอ้นี่สองใบในมือ
นั่นกูเปล่า
นันนี้อะไรไม่สำคัญแล้ว
overdress
โอเค
เดี๋ยวนะขอไม่ต่างกันปล่อยมึงจะทิ้งไปเลย
ไอ้นั่นไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้ก็นั่นไงกูจะใช้ทำไมวะ
เอาตัวไหนอะพี่น่ารักเย่เต็มเต็มไปหมดเลย
อ่าโอเคโอเค โอเค
มันไม่ได้บอส
โอ้ย
ไปสองหมื่น สองหมื่นสามเออ
ยังไม่ต้องใช้ไม่เป็นไรใช้อ้าคือแค่งาน
ปล่อย
ทวินไดเช็ค
กูไปลงทุนซื้อมาเลยนะอีก
เออ
โอ้ย
ใบละเท่าไหร่แปด
ไม่เจอ
อ๋อแต่รู้รู้สึกเจอแพ็คอะไรอะยี่สิบสิบใบ
บวกอีกหมื่นเป็นสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นแวน
ไม่รู้น่าจะเอาแค่โก มันมันมีฟอยล์หลายแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่โกด้วยนะว่ะเออ
โนทิน
อันนั้นแบบปกติปกติ
สามหมื่นแวน
ฟอยล์น่าจะยี่สิบห้ามั้ง
อะพีเซ็ก
พอนะโปรแกรมอะ
เอาการ์ดไปก่อน
เปลี่ยนไป
ที่มันตีทีละไพ่เอง
ก็ทันจัว
ไอ้กูเทคคืนไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยโอ้ยเหี้ยอะไรไม่หมดเลยเนี่ย
เออ
โคโซดาไลท์จัว
เอาเพอแรงอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บัสสองครับ ออเดอร์อีกทีหนึ่งช่วงเวลาแห่งทันสวรรค์
ทิ้งอะไรอะ
ตัวไปตัวไป
จัวหนึ่ง
กดทิ้งสายฟ้า
จัวสอง
อืม
พลังให้ตัวนี้ห้าพัน
อืม
ตีหมื่นห้าตีสองหมื่นสองหมื่นเรียกาศ
ไปเถอะชูเบาก็ได้ <laughs> ยอมแล้ว
เยอะจังอะ
อะตีแวน
เข้ามา
เหี้ยนันจโมไอ้สัส
ได้แล้ว
เออ ทิ้งมือมา ทิ้งมือมา
เด็กเหี้ยนี่ไม่ค่อยกลัวนั้นหรอก
ทิ้งมือหนึ่งใบ แตน
ชี้พลังถวาย
ทำไม
อือฮึ
อยากรู้เหมือนกันว่าจะตีมันต่อไหมอะ
เอาไปเอาดิสไปเล่น
หมื่นสามหมื่นห้าสองหมื่นห้าสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าข้าง
เล่นเลย
เออ เขียนเลย
งบถึงใจถึงเล่นได้แน่นอน
อะ ตีแวน
ไอ้เหี้ย
จังหวะนี้แหละกูต้องได้
นี่ก็ปัดมา
มีไหมนะ โอ้ยเชี่ยเริ่มรู้สึกไม่ดี
อย่าอย่า ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอกันเหี้ยแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เกมแรกชนะง่ายๆนะทำไมเกมสองเกมสามมันส้นตีนอะ
เอานี่ เอานี่ ลงมานี่
อย่าใส่นอนนะเว้ยเจ้ากูกูใส่มาแล้ว ออกกำลังกายเยอะ ไม่ไม่ใส่บอลบวมอะตอนนี้
คิดแป๊บนะ ชุบมานี่ ทิ้งมือหนึ่งให้นี่
วิ่งได้สองกิโลครึ่งกลับมาบ้านแดกใคร
ไอ้นี่ได้นี่งั้นกูก็จะบักหนึ่งใบ
ไม่ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ถ้างั้นกูต้องทิ้งไอ้เคียนี่แทน
แดกไม่ลงอะไรเหี้ยเหนื่อยขนาดนั้น
อะ ถูก ทิ้งนี่
อือฮึ
เพื่อ skill van ลงทิกตา
อืม
เสร็จแล้ว ไอเออเดี๋ยวนะลงนี่
เออบอร์ดพร้อมแล้วไม่ไปดิ
ลงนี่ ลงนี่
ไปดิ
อืม
ออเดอร์ counter blast หนึ่งเวลีน่าทิ้งไป
ผ่านนะ
ชี้หนึ่งคนบวกห้าพันชี้คนนี้
ได้ใครเดียวไม่ได้ใครเดียวไม่ต้องมองได้ใครเดียว
ผมไม่ประกาศชื่อออเดอร์ด้วยอะ
ฮะเรียซันเบอร์เอลูชั่นทุย overdress
ชื่อมันออกจะเท่ Sunbird Evolution เราค่อยลงไวลีน่ามา
เออ
Evolution ของจริง
จากโซนนี้ขึ้น
เดี๋ยวเราไปเลยนี่แน่ counter blast หนึ่งบวกหมื่น
ตอนแรกชี้อันนี้ ไล่ตัวนี้มา
เอ้ย
สองหมื่นสาม
เดี๋ยว
สองหมื่นแปด
เสร็จแล้วอันนี้เชนมาแล้วก็จุด
วันได
มีให้แค่เนี้ยแหละ
การ์ดหนึ่งใบจาก
ขีพลังถวาย
อืม
ลงไป
ก็พลังถวายข้าง เออเกลียดเกียร์หมาไง
อะไร
เกียร์โอออกโอเวอร์ก็จบเลย เห็นไหมมันเล่นได้ โอ้มันเล่นได้